ต่อไปอันนี้ก็ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ก็บางทีเป็นนะเป็นรูปหล่อบ้างจอบเล็กบ้างวันนี้จอบใหญ่นะครับวันนี้จอบใหญ่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคลานกราบขอบพระคุณอาเจกวันนี้ออกไลฟ์ใน TikTok ให้ด้วยนะครับในบ้านฟ้าให้ด้วยวันนี้ในช่วงออกไลฟ์สดก็กราบขอบพระคุณมากๆบางคนนึกว่าผมพูดคนเดียวนะกว่าจะได้เช่าพระมาเนี่ยดูกันมาหลายปีนะครับเนาะ ผมบอกได้เลยว่า นะ พระหลวงพ่อเงินบางคลานวันนี้นะผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นพระที่เก๊ดีที่สุดในประเทศไทย ผมกล้าพูดได้เลยนะว่าเป็นพระที่เก๊ดีที่สุดในประเทศไทยวันนี้จะเป็นพระสมเด็จพระเนื้อชิ้นเนื้อดินอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมสำหรับผมเนี่ยพระหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยเป็นพระที่เก๊ดีจริงๆถ้าคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะโดนผมบอกให้เลยนะโดนนะแต่พอเข้าใจแล้วอะไรก็ง่ายไปหมด ตั้งใจดูอันนี้สำคัญนะครับแบบนี้เนี่ยสภาพดีๆรับเงินหลักล้านอยู่แล้วนะครับนะวันนี้ก็เจกรับเงินไปเกือบล้านนะวันนี้นะอีกนิดนึงก็ล้านหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เนี่ยให้เช่านะ เจกเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษนะวันนี้เนี่ยรู้ไหมว่า วันนี้เนี่ยช้าส่วนหนึ่งเพราะอะไร เจกเขาเอา อะไรปัน เอาน้ำมันจากทาพระ ทาแล้วก็พอกเอาไว้อะทาให้ชุ่มๆแล้วก็ห้อยไว้เลย น้ำมันเนี่ยมันก็ไปดูแลพระของเขาน่ะนะแล้วก็ทำให้เหงื่อเนี่ยมันไม่ถูกกัดกินแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือวันนี้ดูไม่ออกเลยเพราะเงาดำทั้งองค์เลย จนผมต้องขอเจกล้างนะครับเนาะจนขอเจกล้างสุดท้ายแล้วล้างออกมาแล้วนะก็ออกมาเป็นแบบนี้ พระเนี่ยเวลาผ่านการล้างเนี่ยก็จะมีผิวดำเงาไปบ้างนะครับเพราะว่าพระเนี่ยก็เรียกว่า อะไรอ่ะโดนมันเหมือนเราอาบน้ำสะอาดสะอาดอ่ะเนื้อออกมานะคราบแป้งคราบขี้ไคลอะไรก็จะไม่ค่อยเหลือนะเพราะเจกเขาทาน้ำมันมาเป็นแบบหลายปีอ่ะวันนี้คนที่ดูไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นนะเห็นภาพชัดๆเห็นตามนะ ผมอยากให้ดูตรงนี้นะจุดที่สำคัญที่ผมอยากให้ดูคืออะไรวันนี้ผมอยากให้ดู ขี้เบ้าของพระหลวงพ่อเงินเนี่ย ผมบอกให้เลยนะว่า มีส่วนสำคัญในการดูมาก องค์นี้เนี่ยเห็นชัดอยู่หลายจุด บางครั้ง หลายๆท่านเอ๊ะพจน์ท่าพระจันทร์ดูอะไร พจน์ท่าพระจันทร์ดูอะไรพจน์ท่าพระจันทร์ดูเม็ดขี้เบ้าตรงนี้นี่แหละ เห็นไหมพจน์ท่าพระจันทร์ดูเม็ดขี้เบ้าตามจุดต่างๆ ตามแก้มนะตามแก้ม เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยในซอกต่างๆจะต้องมีนะพจน์ท่าพระจันทร์ดูอะไรพจน์ท่าพระจันทร์ดูความลึกของซอกแขน ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกพจน์ท่าพระจันทร์ดูขี้เบ้าพจน์ท่าพระจันทร์ดูนะครับ เห็นไหมเม็ดต่างๆที่เกิดความคมขึ้นมานะเห็นไหม อันนี้สำคัญ เห็นไหมครับอันนี้พจน์ท่าพระจันทร์มือสั่นนิดๆนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขยายเยอะมากนะครับ อ่ะเราดูเห็นไหมเส้นแตกเนี่ยเวลาที่เขาหล่อเห็นไหมครับเนี่ยเป็นใยคมๆแบบเนี้ยอย่างนี้เป็นจุดที่สำคัญในการดูนะครับนะเห็นไหมเนื้อทองเหลืองกระแสของเนื้อเห็นไหมครับ เขียวนะเขียวเลยด้านหลังนะครับ ผมพิงมาด้านหลังนะเห็นไหม หูปริงเห็นไหมขี้เบ้าเม็ดเล็กๆเนี่ยพวกนี้สำคัญมากนะครับเราต้องฝึกกันดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยสำคัญเห็นไหมหูเป็นธรรมชาติหูปริงเห็นไหม เห็นไหมครับที่แตะอยู่เห็นไหมสำคัญมากเห็นไหมครับ อันนี้คือหลวงพ่อเงินบางคลาน เห็นไหม อันนี้คือหลวงพ่อเงินบางคลาน ซึ่งผมบอกให้เลยว่าแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเห็นไหม เม็ดขี้เบ้าพวกนี้สำคัญ ผมจ่ายเงินของผมเนี่ยจริงๆนะครับแล้วผมเองเนี่ยเรียกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่มี stand-in ไม่มีการ ยึกยักยุกยิกกับลูกค้านะครับ จุดที่สำคัญต่อจากนี้คืออะไรลูกค้าที่ให้ผมเช่าพระไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเงินเนี่ยจะถูกคืนเด้งกลับอะไรทุกอย่างคุณได้เงินผมไปแล้วคุณเอาไปใช้ได้เลย นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นนะครับว่าจะต้องรับประกันผมอันนี้คือส่วนดี ที่คุณจะได้รับจากผมนะครับอันนี้คือส่วนที่สำคัญเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จพระทุกอย่างที่ผมเช่ามานะครับส่วนสำคัญคือส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมเนี่ยจะนะไม่แท้แล้วไปคืนไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ติดตามผมสิ่งที่สำคัญคือคุณจะไม่เสียผลประโยชน์แน่นอนนะ อันนี้คือจุดที่สำคัญนะครับ ใครมีคำถามถามให้ด้วย สนิมหยกเนี่ยคือถ้าสนิมมันเยอะๆอ่ะมันก็สำคัญ มันก็ดูเป็นองค์ประกอบแต่ถ้าเกิดสนิมเยอะมากๆมันทำให้องค์ประกอบของสนิมเนี่ยมันไปบังไอ้จุดที่เราต้องการดูไงอันนั้นไม่ดีนะครับสนิมเยอะๆไม่ดีนะพระหลวงพ่อเงินเป็นพระที่ผมว่าแข็งแกร่งนะเห็นไหม โอ้โหสีสันความลึกความบึกบึนการดูผมบอกได้เลยว่าถ้าเข้าใจแล้วดูไม่ยากนะพิมพ์ทรงต้องชัดเจนนะต้องลึกต้องคมขี้เบ้าต้องดีกระแสเนื้อต้องชัดๆนะครับแบบนี้ชัวร์นะสำคัญมากๆนะครับเห็นไหมหูปริงข้างบนเห็นไหมเม็ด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 ชัดเลยนะครับยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับนะเผื่อท่านไหนที่มีนะครับนึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์เลยปักหมุดแล้วเดินทางได้เลยนะครับ อาทิตย์จันทร์พุธผมอยู่แน่นอนนะเข้ามาได้เลยนะครับปิดวันเสาร์วันเดียวออฟฟิศปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์นะครับแล้วเดินทางได้เลยนะ